พายแอนทีสตอรี่ค่ะ
ไหนพ่อชอบกินอันไหน
เบคอน
เหรอ
เบคอนมันเหนียวกรอบ น้องพลอยก็เลยชอบ แต่ว่ามันเหนียวอย่างเดียวน้องพลอยชอบดึงน้องพลอยก็เลยจะกิน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็อร่อยด้วย
แล้วจิ้มซอสอะไรนะ อ้าว
ชีส
ชีสไม่ก็ซอส น้ำอะไรครับเนี่ย
แอปเปิ้ล
Apple juice
ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย น้ำแอปเปิ้ลอะ
พีชล่ะครับ
แอปเปิ้ล นี่ ถ้าเกิดจะมีน้ำองุ่นไหมอะ
ไม่มีครับ ไหนทำท่าเล่นมุกสิเล่นมุก ไหนพี่ชอบกินตัวไหน เอ้ยชอบกินแบบพี่พลอยเลย
แล้วก็ชอบกินเน
ครับ
โอเคจะดูนี่สิ
ย
ยืดยืดยืดโชว์ความยืด อะไร
พ่อเกิดจะดูนี่สิ
ดูคนนี้บ้างดูคนนี้บ้าง
อุ้ยพ่อเกิดดูนี่อุ้ยแหวะไม่ออกเลย ใครจะกล้ากินกับพีชน่ะ แหวะ น่าเกลียดตายไป
ไม่เอาช้อนนะลูก
พี่ชอบเล่นมุกนะ
ไหน หนูจิ้มอะไรชีสใช่ไหม
เพราะหนูชอบกินชีส
เดี๋ยวพ่อไปเอาให้อีกลูก
รูปมาให้พลอย
รูปอะไรอะพลอย
ก็ทำ
เย้
ไอ้รูปไอ้เนื้อ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ยักษ์เขียวเขียวยักษ์เขียวยักษ์ยักษ์เขียวเขียวยักษ์ยักษ์เขียวยักษ์เจยักษ์ยักษ์ยักษ์อือ ยักษ์อือยักษ์อือ อีอือ
ยักษ์อะไรนะ
ยักษ์ ยักษ์อีอือ
อ้าปากกว้างๆ
อยากตลกตลก
เด็กกินอะไร
นั่นแหละ
เด็กกินอะไรเด็กมาอะไรไหนดูหน่อยสิ
ใช้ตะเกียบเองนะจะบอกให้
โอ้ยไม่ใช่ฟันหักแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ที่โรงเรียนครูก็ปล่อยให้กินอย่างเงี้ยแหละ ไปดีๆลูกเออเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา
ทำไมแม่บอกไม่ใช่อ่ะมัน
อืม
ครับได้ครับ สวยไหมของพ่อสวยไหมพลอย
ไหน
แล้วพี่พลอยอยากกินตัวไหนครับ
อ่ะลูกตัวตัว
ตัวไหนนะ
ตัว
ไหนไหนไหน ชี้สิ
ตัวนี้กับตัวนี้
ได้เลย เดี๋ยวพ่อเอาให้นะครับ
พ่อเกดก่อนพ่อเกดต้องส่งรูปพ่อเกดต้องส่งรูปไปในไอโมพลอยนะเพราะว่าไอโมพลอยถ่ายไม่ได้
ได้เลยครับ
เนี่ย
ไหน ดูหน้าคนผิดหน่อยใครทำน้ำหก
พ่อเกดจ๋าที่ไหนได้น้ำพลอยวางแรงหกใส่กระดาษ
โอ้ใครทำน้ำหกครับ
พลอยทา
อืมอืม
ปีด ไหนน้องพลอยน้องพลอยทำน้ำหกไหม น้องพลอยเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเก่งมากเอาไป2 ดาว
ว้าว
แต่ว่ามันหกใส่กระดาษ
โอ้ก็ยังสะอาดอยู่ครับ เอาไปกี่ดาวดี
100
โอเค100 ดาว
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย